กันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาอากาสัทธาจักุมมัทธาเทวานาคานาคีมิกาเตตุเมนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา โพชังโคสติสังฆาโตธรรมานังวิจโยตถาวิริยมปิปัสสันโพชังคาทาเปรมาเปโพชังคาสัตเตเตสัพพะกินามุนินาสัมปทคาตาภาวิตาภุลีตาสังวัตตันติพิญญายานิพพานายโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกาตมิงสมเยนาโทโมคลานันจกตปังกิลาเนทุกิเตติวาโพชังเคสัตเทสเยเตจตังวินันทิวาโรคามุจิงสุตังเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปีเคลันเยนะภิปีลิโตจุนทัตเทเรนตัญเยปนาเปตวาสารังสัมโมทิวาจาพาธาตัมหาวุธาสิทานโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหีนาเตจาพาธาตินันนามเหตินังมัคคาตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทายะโตหังกินิอริยาจาริยาชาโตนัพชานามิสัญญิปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติขมัสสะยะโตหังภกินิอริยาจาริยาชาโตนัพชานามิสัญญิปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติขมัสสะยะโตหังภกินิอริยาจาริยาชาโตนัพชานามิสัญญิปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติขมัสสะ โตเตนโตวรธรรมเมนะโตทันทาเนเรสิเรวเรโตสังกาสิจันตุนังโตระจิตตังนามามิหังปุตตะกาโมละเบปุตตังธนากาโมละเบนังอธิกายเยกายายะเทวานังปิยตังสุตวายติปิโสภวายามะราชาโนทาเวทวันโนวรังรังสุโตนโมพุทธายะชยาตนาตาพุทธาจิตวามารังตุวานังจตุตัจจารพังสังเยปิมสุนราชวาตนังกราชโยพุทธาตวิตตินายกาสัพเพปฏิติตามมะเกเตมริตราสีเตปฏิติโตแมงพุทโธธัมโมทุโลจเนสังโฆปฏิติโตแมงอุเรสปุนากโร หัตเยเมรุโตสาริปุโตจะทักขิเนโกตัญโยปิภาคตมิโมคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงานันทราวโลกตโปจมานาโมภาสุวามโสตเกเกสันเตปิภาคมิโยมงสินโนสริมโตโสภีโต มุนิปุงโกกุมารกัตโปเทโรเมสิจิวาตโกโซแมงอุตเนติจัมติทาสกุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจุปาลีนันสีวลีเทระปัญจเมชาตานลาเตติลกามมะเสสาสีติมาเทราวิจิตาจินสาวกาเอเตสีติมาเทราจิตวันโตจิโนรสาชะลันตาสิรเจมังไกสุสันติตารัตนังปุระโตอติทักขิเนเมตตุกังชักกังมัจโตนิวาเมอังคุลิมาลกังคณโมรปริทันจาอาตานากังเตสัญญังอาติเสสาปากาสันตาชินานา วรสังยุตตาสัตตปาการันตาวาติตาสัญชาตาภายรัชนวาเสสาวนิยังยันตุอนันตชินเตสาวัสโตเมสกิเจนะตถาสัมพุทธบัญญเรชินปัญจรมจัมหิวิหารตังมหิตเลตถาปาเลนมังสัพเพเตมหาปริสาตภาอิเจวะมันโตตุพุทโตตุระโคจินาภาเวนิตุวุตธรรมาภาเวนิตาสังโฆสังฆานภาเว นาจิตันรายโยสัทธมานุภาปาลิโตจรามิชินะปัญจเรติอัตถิอุณหิสวิโยธัมโมโลเกนุตโรสัพพสัตเตตัทายะตังตวังนายเทวเตพระเทราชทันเดมนุเตหิปาวเกมยะเคนาเควิเสภูเตกาลมรินวาสัพพสมาปรณาโตตเปนวากาลมาริตังตัสเสวะอานุภาเวโนตุเทโวสุขีตตาสุตสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวโนตุเทโวสุขีตตาลิกิตังยิตังปูชังธาระนังวาจนังกรุงเรสังเทศนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติอิติปิโสภความือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วขอยกขึ้นวางคิ้วถวายต่างทุกเทียนทองจากสู่ทั้งสองของข้าพเจ้างามวาแวขอถวายตามอาทิตย์แก้วดอกปทุมชาติบูชาองค์ฝ่าพระบาทพุทธเจ้างามนักเป็นองค์องค์จักรทั้งร้อยแปดประการหมู่เสด็จไปแล้วพระทูลกระหม่อมแก้วเสด็จเข้าสู่พระนิพพานองค์ทรงญาณเห็นทั่วแดนไตรพระเจ้ารับสั่งไว้ภาวนาทุกขังอนิจจังอนัตตาทุกภัยมีมาแก้ได้ประการพระทรงวิหารตั้งมั่นเบกขาโปรดสัตว์ทั่วทิศองค์ทรงฤทธิ์แก้วกล้าทรงพระกรุณาดับทุกข์ดับเข็ญพระเจ้าเล็งเห็นทั่วทุกตัวสัตว์จงช่วยกำจัดคุ้มโพยคุ้มภัยขอให้รับความสุขวิวาราตรีเดชะบารมีทั้งสามสิบทัศพุทโธกำจัดธัมโมกำจัดสังโฆสูญหายศัตรูทั้งหลายสูญหายในบัดนี้ด้วยอำนาจบารมีศักดิ์ศรีทรงขายกำไรแสนหากลับมาช่วยกันคุ้มมาช่วยครองช่วยป้องเขตกันช่วยแก้เทวดาบนวันช่วยกันรักษาพระเสื้อเมืองพระสูเมืองรุ่งเรืองนิทาทั่วโลกโลกามาช่วยกับเจ้านบัดนี้ทั้งอารักษ์เทวาบรรดาเทพานบุกราศีขออย่าให้มารกากินีช่วยไม่ดีอย่าเข้ามาปะปนกุญแจร้ายอกุศลขอให้พ้นไปไกลพระที่ดกวงคุ้มเสนียดจันไรพระจันโทสิบห้ามารักษาภายในพระการแปดองค์ส่งสินมาให้ผู้สิบเจ็ดท่านเด็จมาปกป้องพระเสาคุ้มครองระวังสิทธัตเธอมาช่วยกำจัดมหาอุบาทอันยมราชร้ายกาจต่างหนา ศัตรูไม่มามอดไว้มาลายศัตรูที่ไหนมาลายที่นั่นพระรามเก้าเข้ามาโดยพันเป็นครูช่วยกันสถานให้งามพระราหูสิบสองช่วยป้องหมดตามบัตรเปล่าให้งามได้ที่ทำสุเทวันจนนั้นชวนการรักษายี่สิบเอ็ดพระเกตุมาลีสาเก้าองค์ฐานวิจัยจมงตรงสองราศีเทวดาทั้งนี้มาช่วยขับสีเสนียดจันไรมกยามมกยามทานมาให้เทวดาองค์ใดที่รักที่จำมาช่วยคุ้มครองช่วยป้องช่วยกันเทวดาเหนือสองราศีปฏิสนธิบันดาลมณบันดาลเข้าสู่นิพพานนับล้านโกฏปีพระองค์ทรงโปรดทั่วทั้งธรณีได้บวชได้เรียนได้เขียนบาลีโพยภัยยังมีจงกำจัดไปให้ไกลพระธรรมสี่พันแปดหมื่นชื่นอกชื่นใจพระธรรมมาเป็นมิตรผูกจิตมิตรหมายคุณผีคุณมนต์คุณคนทนอยู่ไม่ได้ศัตรูภายนอกไม่ออกไปไกลศัตรูไปได้ไปไรสิ้นสุดเดชะพระพุทธมาอยู่ข้างหน้าพระธรรมมาอยู่ข้างหลังพระสังฆังรักษาองค์พ่อศิวะไม่สนเจ้าฟ้าเดชาทุกกายพระนารายณ์สายขวาพระพรหมเทวาอยู่เบื้องสวรรค์เสด็จมารักษาท่านทั้งหลายทุกวันเทวดาบนหลวงช่วยกันรักษาพระการลงกล้าช่วยพานศัตรูภูมิตรายโทฆาตแขผันแก้ดไม้ธมแขวคาดกันบาดจันไรพระสงฆ์ดำรงตัดไปธงชัยนี้อย่างไรได้ว่าได้รับความสุขพ้นทุกข์พ้นโศกหมดโรคหมดภัยหมดบาดจันไรสร้างกุศลที่ตกที่หล่นขอให้เพิ่มให้พูนขออย่าให้สูญให้เพิ่มพูนบารมีแก่ท่านทั้งหลายณบัดนี้จนถึงพระนิพพานภายภาคหน้าพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาอหังวันทามิทุรโตทาทาดิโยทาสัพโส สริเมนาโถอิติปิโสภควาพุทโธมิมลังสริเมนาโถอิติปิโสภควาธัมโมมิมลังสริเมนาโถอิติปิโสภควาสังโฆมิมลังรังโทนะโมพุทธายะนะมะพันเตนะมะนะอะตโกนะกะโกโอโนอะนะอะกะอังอุมิอะมิเมหิสุตังสุนะพุทธังสุอะนะอะอิรชาคตะประสายโตโรตินังวิสารโรปุสพุโสมานกริธาโทภัสสัมสัมวิสะเทภะทัพพุปันทวงคะวาโทโนอะมะมะวาอาวิสุทุสานุตินาสังสิโมโมนาสังสิสิสังนะโมพมมาจมะเทวาตเพยขาพยันติพมมาจมะเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาภภวันตุเมมิเตภาหุตมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสาโยพุทธสมานีมามะพุทธวาหุสัมติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาฤลือโอมฤโอมะฤลือนามามีมามหาลาภายตุสัตนังวารัชตังวามณีวาตนังวาพิชังวาอัตถังวาปัทังวาเอหิเอหิอาคัจเฉยะอิติมินานะมามิหังปุเรนะโพธิสัมภาเรเนบัตตังชาติยังยัตเตเทนะนวกุมสตังวยิเทระสสาธิกุโลนาเทระปัจิตังกปถายิมหาเตชังมริตันตัมมนามเห อาปามะจุปะทิมะสังอังกุสังวินาปาสายะโสโสสัสสะอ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 ะติเตชะตุเนมะอสังวิสุโลปุสะภุพะอิสวาสุสุสตวาอิทุสมณินะสุพิโตนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะหิริโอตปสัมปนาสุขสมัตมายตาสันโตสัพริสาโลเกเทวธรรมาติอุจจเร โอมระเบิดมหาระเบิดคือระเบิดฟ้าระเบิดดินคือระเบิดหมดสายสิญจน์เส้นหญ้าเบิดมาราที่รากฝูงนกสีแตกแยกออกจากกันกลางคืนแจ้งพันเหมือนกวันเสียงกุดังมันฟ้าผ่าโคนต้นไม้ฝูงผีทั้งหลายนกตรงลงกับไหวครูหนึ่งตาไฟตาหนึ่งมาลายกันวิย้ายพญานาคเข้ามาปนพลานแสงกันและไกลไกลกว่าป่าภัยวินาศสันติ นะมามีมามหาลาภาอิติพิสันนังวารัชตังวามณีวาทนังวาพีชังวาอัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิอาคัจเฉยะ อิติมีนานะมามิหัง โอมกบินทราหูนาคราชาเขมะปะโตกันหะโคตมังนะสุวิโต นะโมพุทธายะนาคาสิตังอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ อ้าวเรียบร้อยแล้วปู่มาแล้วอ้าว เสร็จแล้วนะอ่ะเดี๋ยวชักมาสกุลหน่อย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังวูปัสสโมสุโข พุทธังอายุทนานังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิ ธัมมังอายุทนานังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิ สังฆังอายุทนานังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิ อจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสจติชุดโทเปตวิญญาโนนิรัตถังวะคริงครัง องค์กูจะเปิดโลกเปิดพระคาถาเปิดลาภเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงานเปิดด้วยนะโมพุทธายะพระเจ้าย่างบาทพระเจ้าย่างบาทเปิดโลกด้วยพระคาถาอิติปิระหังนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ โอมกบินทราหู นาคราชา เขมปะโต สุรเดชา กันหะโคตมัง นะสุวิโต นะโมพุทธายะนาคาสิตังอะระหังพุทโธ โยมจะแก้ไปใช้ได้ ปัจเจกพุทธสามังปัตถามังสัพพะสิทธิมหาปสิทธิ